เฮ้ย ดู เอา ตุ๊กแกทักแล้วนะ ดูฮะ เจ้าสองตัว มาเจอกันฮะ มุมแบบนี้ นี่ ดูฮะ จะเข้าไปทักหรือเปล่า เอ้ย ก็เผ่นดีกว่า เฮ้ ทางใครทางมันดีกว่า เฮ้ย ดูสินะ จะทักทายอะไรกันเนี่ย อ้าว อ้าว มีอะไรหรือเปล่า อ้าว ดู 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 สองตัว มาใกล้ๆ กัน มันยังไงกันเนี่ย อ้าว อ้าว เอาไง เอาไง คุยกันแบบไหน อ้าว อ้าว ลิ้นพันกันนะ เอาวะ เฮ้ย เฮ้ย ดูแล้ว จะเอา จะสู้ หรือจะเผ่น เอา นี่ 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 <laughs> เนี่ย มันดูกำลังของมันแล้ว น่าจะเอาไหว แม่ เนี่ย โน่น เผ่นไปนู่นแล้ว ไม่สู้ หนีดีกว่า <laughs> นี่แหละ มันก็ต้องมีการทดสอบกำลังกันบ้าง เนี่ย ส่วนตัวนี้เขาก็ถือว่าถิ่นของเขาตรงนี้ ดูฮะ ถิ่นข้าใครอย่าแหยม เห็นไหม เนี่ย บรรยากาศนะ ของเจ้าตัวเงินตัวทองที่อยู่กันในที่เนี่ย ถือว่าเยอะเลย อ่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ